สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science in Movie ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในหนังเรื่องโปรดของคุณ และจะทำให้คุณร้องอ๋อเลยทีเดียวครับ
อ๋ อ ค่ะ ซึ่งไม่ว่าเรื่องราวต่างๆนะคะ จะเกิดขึ้นในฉากไหนตอนไหนของภาพยนตร์ก็ตามค่ะ ทั้งหมดจะถูกมารวบรวมไว้กับเราสองคนที่นี่ พร้อมข้อมูลความเป็นวิทยาศาสตร์ที่แฝงแบบเจาะลึกลงไปกับดิฉันดีมค่ะ
กับผมหลังเลนครับ และในวันนี้ครับเราก็ยังมีเรื่องราวของ
ค่ะ
Solar System The Series มาฝากคุณผู้ชมกันเหมือน่เคยนะครับผมซึ่งในจักรวาลของเราเนี่ยก็มีพลังงานหลากหลายรูปแบบเลย
อื มใช ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับผมพลังงานที่ได้จากการเคลื่อนที่ของดวงดาวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
และในโลกของเราเนี่ยนะครับก็มีพลังงานที่เป็นแหล่งพลังงานสำคัญสำหรับมนุษย์ด้วยนะ
อืม ใช่
นั่นก็คือทองคำดำนั่นเอง
ทองคำดำคืออะไรคะพี่
เอ้าไม่รู้จักเหรอทองคำดำอ่ะเออโอ้โห black gold อ่ะ black gold
ค่ะแบ็คโกค่ะ
นั่นก็คือเจ้าน้ำมันดิบนี่ไงครับ
อืม
ซึ่งมีเยอะมากๆเลยในประเทศในโลกของเรานี้นะครับผมแล้วก็
ค่ะ
เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญสำหรับโลกของเราด้วยครับ
อืม
ซึ่งกว่าจะมาเป็น น้ำมันดิบสำเร็จรูปอย่างที่เรา ได้มาใช้กันเนี่ยนะครับก็ มีเรื่องราวของการต้องแปลงสภาพอะไรต่างๆมากมาย
ใช
มี่ทั้งกระบวนการกลั่นแยก
ค่ะ
จากน้ำมันดิบนะครับมาเป็นของเหลว
อืม
ซึ่งประกอบด้วยไฮโดรคาร์บอนชนิดระเหยง่ายเป็นส่วนใหญ่นะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นพวกกำมะถันไนโตรเจนนะครับแล้วก็สารประกอบออกไซด์อื่นๆนะครับผมที่เกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์เป็นเวลานับล้านล้านปีเลยทีเดียวครับโดยมีการกดดันจากชั้นหินนะครับแล้วก็ความร้อนใต้เปลือกโลกเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อือหือ
แล้วก็การสลายตัวของอินทรีย์สารตามธรรมชาตินะครับจนทำให้ซากพืชซากสัตว์เหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นสภาพเป็นน้ำมันนะครับอย่างที่
อืม อื ม
เราใช้ในปัจจุบันบางอันก็กลายเป็นก๊าซธรรมชาติด้วยนะครับ
ค่ะ อาหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าปิโตรเลียมนั่นเองเนาะ
ใช่ครับผมแล้ว
อืมแล้วก็เมื่อแบบมนุษย์เราเนี่ยมีการขุดเจาะทะลวงเนี่ยเอาน้ำมันดิบเหล่านั้นออกมาขึ้นมาได้สำเร็จเลยนะคะขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะนำน้ำมันดิบเหล่านั้นเนี่ยไปผ่านกระบวนการกลั่นการแยกออกมาเพื่อให้ได้น้ำมันสำเร็จรูปนะคะ
นะฮะ ครับ อืม ใช่ครับ
แต่ใช่ว่าปริมาณน้ำมันดิบทั่วทั้งโลกเนี่ยที่ขุดขึ้นมาเนี่ยเมื่อกลั่นออกมาแล้วเนี่ยจะมีสัดส่วนปริมาณน้ำมันสำเร็จรูปแบบเท่ากันหมดเนี่ย
อะฮะ ครับ
นะคะมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าน้ำมันดิบแต่ละที่ก็จะมีคุณภาพที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมต่างๆมากมายเลยนะคะและนอกจากนี้ค่ะก็ยังขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของโรงงานที่กลั่นน้ำมันดิบออกมาอีกด้วยนะคะซึ่งหลักๆนะคะก็มาจากแหล่งน้ำมันดิบและแหล่งน้ำมันดิบขนาดใหญ่ของโลกเลยนะคะก็จะอยู่ที่แถบตะวันออกกลางนั่นเองซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลของปี
อืม อืม ครับ
2551 นะคะพบว่า
อะฮะ
60% หรือ 2 ใน 3 นะคะที่เป็นปริมาณสำรองน้ำมันของโลกที่ขุดค้นพบนะคะจะอยู่ที่บริเวณแถบตะวันออกกลาง
โอ้โฮเยอะมากเลยนะ
ใช่นะคะซึ่งกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยแทบจะผลิตน้ำมันได้ถึงประมาณ
อื้อฮือ
32% แต่ว่าจะมีการใช้น้ำมันจริงๆเนี่ยเพียงแค่
อืม
8%
โอ้โฮเขาผลิตมาเยอะมากเลยนะเนี่ยเรียกได้ว่าล้นเลยนะ
เท่านั้นเอง แต่มีความต้องการในการใช้เนี่ยเพียงแค่ 8% ของปริมาณที่ใช้ทั้งโลกนะคะซึ่งเหตุผลเนี่ยว่าทำไมแถบตะวันออกกลางถึงเป็นภูมิประเทศที่มีน้ำมันดิบมากและบางประเทศทำไมถึงไม่มีแหล่งน้ำมันดิบเลย
อะฮะ ครับ อะฮะ นั่นสิครับ
ก็เนื่องจากว่ากระบวนการเกิดน้ำมันดิบต่างๆเนี่ยมันต้องอาศัยระยะเวลาเหมือนกันนะคะแล้วก็ปัจจัยหืลายอย่างที่ผสมผสานกันออกไปเลยอย่างเช่นว่า
อ ม อะฮะ
สภาพทางธรณีวิทยาค่ะที่อำนวย ให้เกิดแหล่งน้ำมันดิบมากเลยนะคะอย่างเช่นปริมาณของซากพืชซากสัตว์ที่สะสมกันตั้งแต่ยุคของดึกดำบรรพ์
อืม อะฮะ
ที่มีการสะสมมามากเลยในแผ่นดินนะคะและรวมถึงอุณหภูมิความร้อนความกดดันของอากาศที่ช่วยย่อยสลายให้ซากสิ่งมีชีวิตที่ล้มตายเนี่ยมีความหนาแน่นนะคะแล้วก็เลยทำให้มีน้ำมันดิบเนี่ยบริเวณนั้นๆมากเป็นพิเศษด้วยกันขณะที่บางประเทศนะคะก็มีปริมาณน้ำมันดิบมากและบางประเทศก็มีปริมาณน้ำมันดิบน้อยก็เกิดขึ้นจากปัจจัยที่ดิมกล่าวมาให้ฟัง
ครับ อืม อะฮะ อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับผมถ้าจะพูดถึงการเกิดไปแล้วนะครับมันก็ต้องพูดถึงเรื่องของการเอามาใช้ด้วยนะ
ค่ะ การขุดเจาะเอามาใช้
ใช่ครับผมพูดถึงการขุดเจาะแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการที่เราจะเอาน้ำมันเหล่านั้นมานะครับเพราะว่าเขาต้องมีการสำรวจทางธรณีวิทยาก่อนนะครั่บแล้วก็ธรณีฟิสิกส์ด้วยนะครับโดยการวัดความสั่นสะเทือนนะครับ
ค่ะ อือหือ อืม ใช อืม
จนรู้แล้วนะครับว่าในบริเวณนั้นเนี่ยมีปิโตรเลียมอยู่นะครับตรงส่วนใดบ้างใต้พื้นทะเลเนี่ยนะครับและคราวนี้เจ้าหน้าที่ก็จะทำการขุดเจาะหลุมแรกครับ
อื มค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเรียกว่าเป็นหลุมสำรวจครับผม
ค่ะ
โดยใช้วิธีเจาะสุ่มซึ่งหลุมนี้นะครับก็จะสำรวจหาปิโตรเลียมในบริเวณที่ยังไม่เคยสำรวจหาเลยนะครับ
อืมค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีการประเมินคุณค่าทางเศรษฐกิจแล้วก็หาขอบเขตของแหล่งกักเก็บนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาเจาะหลุมที่ 2ครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหลุมประเมินผลครับ
ค่ะ อื ม หลุมประเมินผลเป็นยังไงคะพี่
นะฮะหลุมประเมินผลเนี่ยนะครับก็หลังจากที่เราแน่ใจแล้วนะครับว่าแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมตรงนี้มีปริมาณมากพอในเชิงพาณิชย์เนี่ย
อ่า มากพอ ค่ะ
เราก็จะเจาะเพื่อการผลิตครับผม
อื มกักเก็บประเมินแล้วก็ผลิตออกมาอะฮะ
ใช่ครับผม ไอ้หลุมเนี้ยมีความสำคัญมากนะครับผมเพราะว่าเป็นการนำปิโตรเลียมที่สะสมอยู่ในพื้นดินเนี่ยนะครับเอามาใช้ประโยชน์อย่างจริงจังเลยทีเดียวครับ
ค่ะ อื ม
และในช่วงหน้าครับ
ค่ะ
ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกครับ
อะฮะ
พี่หลังเลนเนี่ยก็จะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับมาแนะนำซึ่งภาพย้นตร์เรื่องนี้จะอธิบายทุกอย่างครับเกี่ยวกับ
โอ ละเอียดเลยใช่ไหม
การเจาะแล้วก็การนำปิโตรเลียมขึ้นมาใช้กันครับ
อะฮะ อ๋อน่าสนใจมากค่ะก็ต้องไปติดตามกันต่อในช่วงหน้าใช่ไหม
อืม ใช่แล้วครับ จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามกันครับ